ครับวันนี้วันพฤหัสที่ 11 นะครับมารีดน้ำเชื้อนะครับ เจ้ากุมารดำนะครับเรานำเข้ามา 400,000 บาทนะครับงวดนี้นะครับเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ชุดนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมน้ำเชื้อนะครับ ว่าข้นขนาดไหน นะครับใครชอบพม่า ชนไทย นะครับกุมารดำนี่ ครบเครื่องเลยครับ ชมน้ำเชื้อกัน นะครับ เดี๋ยวมาฉีดไก่สาวนะครับงวดนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับชุดนี้นะครับ นะครับ นี่ลูกสาวแสงกลนะครับแสงกลขอนถุงลูกคิดเจียดำนะครับ นี่แสงกล แสงกล เยียวมูสดำนี่นะครับผสมกุมารดำ นะครับแสนเหลี่ยมนะครับแม่เป็นลูกสาวมหาเวท แสนเหลี่ยมมหาเวท แสนเหลี่ยม แสนเหลี่ยมเนี่ยตัวชน 17M นะครับติดชน 17M นะครับ นี่สองใบนะครับโชกุน นะครับแสนเหลี่ยม แสนเหลี่ยมเพชรน้อยแสนกล ลูกสาวสมพงษ์นะครับสมพงษ์แม่เป็นเทาสมคม นะครับที่นี้เป็นครั้งที่2นะครับแสนเหลี่ยมชามะนาว โชกุน โชกุนเพชรน้อยทองดำ นี่ก็โชกุนทองดำมหานครเรด้ามหานครเรด้าก็คือผู้เกิดเจ้าชาชักนะครับพ่อของชามะนาวนะครับ สวยเลยนะ สอนรามขวัญถุง สามก๊ก สามก๊กเฮียเบิร์ตมหานคร สมพงษ์ สามก๊ก ใครอยากได้ไก่สาวนะครับที่ฉีดน้ำเชื้อนะครับ เจ้ากุมารดำนะครับแล้วก็เจ้าสารฝันนะครับก็เข้าไปรอในไลน์แอดนะครับ @383UCCWD นะครับเข้าไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ